สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทวัส นนกันทา นำเสนอวิจัยเรื่องการพัฒนาชุดการเรียนรู้การควบคุมกระบอกสูบสองทางแบบอัตโนมัติ โดยใช้แอปพลิเคชัน FluidSim เวอร์ชัน 4.2 ครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ การเรียนรู้วิชานิวเมติกและไฮดรอลิกนะครับ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยต้องปฏิบัติเกี่ยวกับหลักการทำงานระบบไฮดรอลิกและนิวเมติกนะครับ จะมีชนิดของสัญลักษณ์โครงสร้างการทำงานของอุปกรณ์นะครับ การอ่านการเขียนวงจรการต่อวงจรควบคุมทิศทาง ครับ ซึ่งมีความสำคัญ มากในการเรียนสาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์เพราะนักเรียนจำเป็นต้องมีความรู้นะครับในการควบคุมวงจรกระบอกสูบนะครับ หากนักเรียนขาดความรู้ เรื่องสัญลักษณ์การเขียนวงจรนะครับ และการต่อวงจรควบคุมการทำงาน ระบบนิวเมติก จะทำให้นักเรียนเกิดข้อผิดพลาด หรือเกิดอันตรายสิ้นเปลืองทรัพยากรหรือค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นครับ ในฐานะผู้สอนวิชางานนิวเมติกและไฮดรอลิกนะครับ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ได้นำผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหน่วย วงจรงานควบคุมการทำงานของกระบอกสูบสองทางแบบอัตโนมัติพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำ วัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อพัฒนาชุดการเรียนรู้ เรื่องการควบคุมกระบอกสูบสองทางแบบอัตโนมัติ โดยใช้แอปพลิเคชัน FluidSim ตามเกณฑ์ไม่ต่ำกว่า 80/80 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้แอปพลิเคชัน FluidSim ก่อนเรียนและหลังเรียน 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนระดับ ปวช 2 สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ กรอบแนวคิดในการวิจัยครับ ตัวแปรต้นคือชุดการเรียนรู้โดยใช้แอปพลิเคชัน FluidSim ตัวแปรตามครับ ประสิทธิภาพของชุดการเรียนรู้ 2 นะครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การควบคุมการทำงานของกระบอกสูบสองทางแบบอัตโนมัติ 3. ความพึงพอใจของนักเรียน ประชากรและกลุ่มตัวอย่างครับ คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์จำนวน 27 คน กลุ่มตัวอย่างครับ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาแมคคาทรอนิกส์นะครับ จำนวน 13 คน ซึ่งได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจง ภาพดำเนินงานนะครับ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม FluidSim เวอร์ชัน 4.2 นะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันแล้วจะพบหน้าต่างของตัวโปรแกรมนะครับ ต่อมาก็คือเราเลือกการวางอุปกรณ์ใน วงจรการควบคุมกระบอกสูบสองทางแบบอัตโนมัตินะครับ ก่อนปฏิบัติงานจริง นะครับ พอเรา วางอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการต่อสายนะครับ เส้นสีฟ้านะครับ คือการต่อสายเข้าสู่อุปกรณ์นะครับ และทำการ simulate นะครับ จะเห็นการเดินของท่อลม นะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ จากตารางที่ 1 พบว่าประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แอปพลิเคชัน FluidSim เวอร์ชัน 4.2 นะครับ มีค่า E1 นะครับ เท่ากับ 81.15 และประสิทธิภาพของผลลัพธ์นะครับ E2 มีค่าเท่ากับ 89.23 แสดงว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แอปพลิเคชัน FluidSim เวอร์ชัน 4.2 นะครับ มีประสิทธิภาพสามารถนำไปใช้ประกอบ การจัดการเรียนรู้ช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ตารางที่ 2 นะครับ จะพบว่าการทดสอบความแตกต่างค่าเฉลี่ยทั้ง 2 ครั้งของนักเรียนระหว่างเรียน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 16.23 คะแนน หลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 17.85 คะแนน เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าผลคะแนนสอบหลังเรียนของนักเรียนนะครับ สูงกว่าระหว่างเรียนที่ 1.62 ครับ ตารางที่ 3 นะครับ ตารางประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนนะครับ ที่มีต่อการจัดการเรียนวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกเบื้องต้นนะครับ ก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยการใช้แอปพลิเคชัน FluidSim เวอร์ชัน 4.2 ช่วยสอนนะครับสำหรับนักเรียนระดับปวช 2 นะครับ สาขาเมคคาทรอนิกส์ผลวิเคราะห์ข้อมูลมีดังต่อไปนี้นะครับ พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจ ต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ มากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับ ที่ 4.60 นะครับ มากที่สุดอันดับ 2 นะครับ มีความสอดคล้องเกี่ยวกับการเรียนนะครับที่ 4.50 นะครับ มากที่สุดอันดับ 3 คือ 4.50 นะครับ สรุปและอภิปรายผลนะครับ ผลการวิจัยพบว่าคะแนนจากการทดสอบด้วยแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกเบื้องต้น เรื่องวงจรควบคุมกระบอกสูบสองทางแบบอัตโนมัติก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยแอปพลิเคชัน FluidSim ช่วยสอนของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 23.67 คะแนนนะครับ และหลังเรียนเท่ากับ 26.89 คะแนน แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.0 นะครับ สรุปได้ว่าการเรียนวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกเบื้องต้นนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน FluidSim เวอร์ชัน 4.2 ช่วยสอนนะครับ ของกลุ่มตัวอย่างมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้นนะครับ สรุปผลนะครับ ข้อ1นะครับ จากการศึกษาพบว่านักเรียนระดับปวช 2 สาขาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์นะครับ ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน FluidSim ช่วยสอนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ อย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับ 0.05 นะครับ สอดคล้องกับแนวคิดของกฤษณาแขมณี ที่กล่าวว่าวิธีการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลองคือกระบวนการที่ผู้สอนใช้ในการช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดนะครับ 2นะครับจากการ ศึกษาที่พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้ด้วยการใช้ แอปพลิเคชัน FluidSim ช่วยสอนอยู่ในระดับมากนะครับ สอดคล้องกับแนวคิดของอินทิราบุญญาธรนะครับ ที่กล่าวว่าการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง เป็นวิธีที่ดึงดูดความสนใจนะครับ จูงใจในการ เกิดความพยายามนะครับ เกิดความสนุกสนานในการเรียน ข้อเสนอแนะและการต่อยอดในการพัฒนา 1นะครับจากการศึกษาที่พบว่านักเรียนที่เรียนรู้ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน FluidSim ช่วยสอนมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน จึงควรมีการศึกษาวิจัยเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความสามารถในการคิดทางด้านต่างๆนะครับ 2นะครับจากการศึกษาที่พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียน ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน FluidSim ช่วยสอนในระดับมากครับ จึงควรมีการศึกษาปัจจัยด้านพฤติกรรม ระยะเวลาที่ใช้เรียน ผู้เรียนที่มีลักษณะแตกต่างกัน เพื่อนำผลที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนมากที่สุด ขอบคุณครับ